คุณเหินฟ้าขอบคุณนะคะ คุณเหินฟ้าชาแนลนะคะ เหินฟ้าชาแนล เดี๋ยวจดก่อนจดก่อน เดี๋ยวให้ไปแจกคุณเหินฟ้า ยินดีต้อนรับคุณเหินฟ้านะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ให้ไปแจกคุณเหินฟ้า ขอบคุณนะคะเก้าล้านดวงใจสิบเก้าล้านเลิฟ เหินฟ้าชาแนลนะคะ เจอเจอที่บ้านเพื่อนๆบ่อยๆเนาะ คุณเหินฟ้า เหินฟ้าชาแนล ทักทายจากคุณเหินฟ้า อีสานอินเตอร์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณอีสานอินเตอร์ ยินดีต้อนรับนะคะ อีสานอินเตอร์ยินดี ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ขออนุญาตให้ประแจนะคะ จะได้ไปหาเพื่อนๆในนี้ได้เลยเนาะ กดไปหาเพื่อนได้เลย ขอบคุณหกล้านดวงใจยี่สิบล้านเลิฟนะคะ ยังไม่นอนเหรอครับนะคะ ยังค่ะยังไม่นอนค่ะมาทักทายเพื่อนๆก่อน บวกให้นานแล้วครับนะคะอินเตอร์ ขอบคุณนะคะ อีสานอินเตอร์นะคะ อีสานอินเตอร์น่าจะ คุ้นๆเนาะน่าจะไปหาแล้วแหละ แต่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่งเนาะไปอีกรอบหนึ่งไปให้กำลังใจ ไปให้กำลังใจกันนะคะ อีสานอินเตอร์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หมาแมวก็แอบแอบอยู่ในกล่องแมวน้อยก็หัวใจ กอดกอดพี่โกศลส่งติ๊กเกอร์รัวๆนะคะ คุณเหินฟ้าขอบคุณสติ๊กเกอร์ทุกดวงนะคะ เหินฟ้าเหินฟ้า อีสานอินเตอร์นะคะ พี่พรไพศาลติ๊กเกอร์รัวๆคุณเหินฟ้าก็สวัสดีคุณโกศลอีสาน อินเตอร์เหินฟ้าบวกหนึ่งครับ เหินฟ้าชาแนลสวัสดีครับจากพี่พรไพศาล คุณเหินฟ้าก็สวัสดีคุณพรไพศาลนะคะ ป้าโกศลจากอีสานอินเตอร์ ขอบคุณมากๆเลยนะคะน้อง น้องแมวยิ้มก็ทักทายคุณเหินฟ้า ส่งกำลังใจให้กันนะคะกำลังใจให้กันและกัน ไปหากันช้าหน่อยก็อย่าเพิ่งว่ากันเนาะ เพื่อนเพื่อนเยอะนะคะ เพื่อนเยอะกว่าจะไปถึง ก็จะไปถึงกันเนาะรอหน่อยนะคะ คุณ น้องครัวไทยขอบคุณนะคะ ครัวไทยในต่างแดน สวัสดีค่ะพี่พรพิมลนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่มาแวะมาให้กำลังใจนะคะ น้องครัวไทยนะคะ จับมือกับน้องครัวไทยนะคะ จับไม้จับมือกันได้เลยนะคะ น้องครัวไทยก็สวัสดีค่ะ คุณแมวนอนกิน อีสานอินเตอร์ก็ทักทายคุณเหินฟ้า สวัสดีค่ะคุณอีสาน จากน้องครัวไทยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณเหินฟ้านะคะ คุณเหินฟ้าก็สวัสดีครัวไทยในต่างแดน น้องครัวไทยก็สวัสดีค่ะพี่พรไพศาล พี่พรไพศาลก็ใจกัดกอดน้องครัวไทยก็สวัสดีค่ะ คุณโกศลนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love เลยนะคะแปดล้านดวงใจ ยี่สิบล้าน love น้องครัวไทยก็สวัสดีค่ะพี่เอ่อคุณ คุณศรีกรุงนะคะ พี่พรไพศาลทักทายน้องครัวไทย น้องครัวไทยสวัสดี คุณเจอุไลนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ พี่ครัวไทยค่ะจากน้องแมวนะคะ จากน้องแมว ทักทายอู้สิบสองล้านดวงใจลมมาแล้วลมมาแล้ว ลมกลับมาแล้วนะคะ น้องแมวน้อยก็ส่งหัวใจกอดกอด ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ลูกไหนลูกไหน <laughs> ลูกไหนนะคะ